อ๋อ
ตะกี้นึกว่าหนุ่มเกาหลี
ผมชอบกินมอคค่าครับมันหนุ่มเกาหลีครับ
เออนึกว่าเจ้าคนเมืองปัดเมืองมาก็สะดุ้ง
เขา <laughs> โอ้ยลื่น Good to see you. Okay, thank you. สวัสดีครับ ต่อจากคลิปที่แล้วผมมาจาก อุทยานแห่งชาติอำเภอแม่วาง ก็ ที่บอกว่าจะหาที่นอนต้องหาที่นอนให้ได้ สรุปผมไม่ไม่มีที่นอนนะครับ ก็เลยได้นอนในรถ สภาพก็ประมาณนี้ นี่นะครับ นี่นะครับผมมาจอดนอนตรงปั๊มปตทจอมทอง ตอนนี้ก็ไม่ได้อาบน้ำมาสองวันแล้ว ก็เลยตั้งใจว่าจะไปอาบน้ำที่ น้ำตกแม่กลางไปกันเลย โอเคครับทุกคน ผมก็จะหาที่อาบน้ำละ เดี๋ยวไปเจอกันที่น้ำตก อ่าอันนี้เราข้ามไปทางไหนครับทางนี้ได้เลยเนาะ
ที่ที่กางเต็นท์
ใช่ครับที่อาเซ
เข้าซอยไป
เข้าซอยไปทางนู้น อ่าโอเค แล้วผมก็ถามป้าเขาว่าแถวเนี้ยมีลานกางเต็นท์ที่สามารถนอนได้ไหม เพราะว่า วันนี้ผมตั้งใจจะอยู่ที่นี่ทั้งวันนะครับ จะไม่ไปไหน แล้วก็จะขึ้นกิ่วแม่ปานแล้วก็ดอยอินทนนท์ในวันพรุ่งนี้
ไม่เข้าน่ะ
ก่อนที่เราจะเข้าไปทางอุทยานเหมือนว่า จะมีตรงนี้ที่สามารถเดินเล่นได้อยู่ครับ เดี๋ยวผมจะลองไปเดินดูแถวนี้ก่อน เหมือนผมจะมาเช้าเกินไปนะครับ เพราะว่า เห็นนักท่องเที่ยวสักสามสี่คนแล้วก็แม่ค้าเห็นมีร้านอาหารประมาณสิบกว่าร้าน แต่ว่า เพิ่งเปิดประมาณสักสามร้านได้มั้งผมไม่แน่ใจ เห็นได้ว่าเรามาเช้าเกิน ร้านนี้ก็ยังไม่เปิด อืมร้านนี้กำลังจะเปิด มีห่วงยางให้เช่าเนี่ยนะครับ แต่ผมว่าผมน่าจะไปเล่นข้างบนนะ นั่งงานนะข้างบน เดี๋ยวครับ เปิดเรียงครับ โอเค ครับ อ่าร้านนี้ขายอย่างครับผม ขายขายอะไรครับร้านนี้อาหารทั่วไปหรือว่า
ทั่วไปค่ะ
อาหารเมืองเมืองมีหรอครับ ครับ จริงๆผมยังไม่หิวแต่ผมดูไว้ก่อน อ่าโอเค จะเป็นเมนูนะครับทุกคน แต่อันนี้จะเป็นคนละโซนกับฝั่งนี้ใช่ไหมครับ
เจ้าตรงนี้เนี่ย
ซื้อ
ที่เดินบางค่ะ
ซื้อจากที่นี่ลงไปกินที่นู่นไม่ได้
ไม่ได้ค่ะต้องตรงนี้ค่ะ
อ๋อ อ๋อแต่ถ้าด้านล่างนี้ก็ต้องซื้อจากร้านนี้
ร้านหน้านี้เป็นร้านนะ
อ่าโอเคอ๋อแต่ถ้าซื้อตรงนี้ก็นั่งตรงนี้ได้อ่าโอเคขอบคุณครับ ก็คือถ้าซื้อร้านนี้สามารถ นั่งตรงนี้หรือลงไปนั่งด้านล่างนี้ได้ อ๋อโอเค บรรยากาศดีมาก อ๋อ นี่เป็นร้านกาแฟ น่าจะสุดแค่ตรงนี้แล้วนะครับ ใช่ใช่สุดที่ตรงนี้ ผมว่าผมจะเดินลงไปเล่นข้างล่างนะครับ แต่ว่าไม่แน่ใจว่าลงได้ไหมเพื่อความปลอดภัยแล้วก็ เป็นการปฏิบัติตามกฎแล้วก็ไม่ทำอะไรที่แบบ นอกเหนือจากสิ่งที่เขาห้ามไว้อะไรเงี้ย เราถามเพื่อความแน่ใจดีกว่าครับ สวัสดีครับขออนุญาตสอบถามอันนี้เขาลงลงไปเดินเล่นได้ไหมครับ
ได้ค่ะ
ครับ
นั่งตรงลุ่มได้เลยครับเซลฟี่ตรงนี้จะเห็นสะพานไปตรงบน
ครับ เมนูอย่างลำสุดครับร้านนี้
เมนูลำอย่าง
โอเคเดี๋ยวผมมาชิมครับ
ดูนี่บอก
อ๋อโอเค ขออนุญาตนะครับ
เป็นกับข้าวเป็นกาแฟอย่างก็มีเจ้า
อืม
เป็นร้านดังเดิมร้านเก่าแก่ครับผม
ครับ
ครับ
อันนี้ถ้าซื้อตรงนี้เราสามารถไปนั่งตรงนู้นเนี่ย
ได้ ครับเนี่ยค่ะ
ได้ได้หมดเลยเหรอหรือว่าแค่โซนนี้
เฉพาะของป้า
อ๋อ
เนี่ย ปลาประมาณเก้าแปดสิบแปดนะครับใช่หมดเลยบรรยากาศก็ดีนั่งโต๊ะนอกคุณก็ได้ครับ
อ่า ครับผม ได้อยู่บรรยากาศได้อยู่ ได้ครับ
<laughs> เซลฟี่สักแก้วก็ได้
ครับผม
<laughs> คาฟูกาอย่าง
ผม
ตะกี้นึกว่าหนุ่มเกาหลี
ผมชอบกินมอคค่าครับมันหนุ่มเกาหลีครับ
เออนึกว่าเจ้าคนเมืองปัดเมืองมาผสมได้อุ่น
เขา <laughs> เขาก็ว่าเหมือนคนญี่ปุ่นพ้องเกาหลีพ้องไงครับ
ฮะ เออผมบอกคนเมืองเนาะ
เหมือนกัน
ลูกครึ่งอะ ฮะ
มันได้เป็นลูกครึ่งครับ
ปลอมได้เลยนะ
เหมือนกัน
ถ้าสปีกมานี่สปีกสเปกฟิตฟิตไปเลยนะ
อ๋อ <laughs> โอเค ผมสอบถามเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ว่าเราสามารถลงมา นั่งเล่นตรงนี้ได้หรือว่าเราสามารถเดินไปตรงนี้ได้ แต่ก็ต้อง เดินเล่นด้วยความระมัดระวังนะครับค่อนข้างอันตรายนิดนึง แต่ผมอะซนอยู่ละยังไงผมก็ไป ขอรองเท้าด้วยกันครับทุกคน ขอยังไง คือผมไม่ใช่ผู้เชี่ยวชาญนะครับแต่ว่าในการเดินเล่นน้ำตกอะผมแนะนำว่า ก่อนที่เราจะทิ้งน้ำหนักลงไปเราควรจะตรวจสอบด้วยว่า หินมันลื่นหรือเปล่า ไม่อย่างนั้นได้ล้มแน่นอนนะครับผม เฮีย เพิ่งแนะนำไปตัวเองจะล้มละ เดี๋ยวเราทิ้งกระเป๋าไว้ตรงนี้ แล้วลุยกันต่อ เอาจริงผมว่าหินค่อนข้างลื่นผมว่าผมจะไม่ไปละ เพราะว่า ไอ้ไม้ selfie stick ของ ดี เจ ไอ ของผมมันยังไม่มี แบบเป็นทุ่นลอยน้ำผมกลัวแบบตกไปแล้วจะหาไม่เจอเลยครับ เดี๋ยวผมจะไปถ่ายบนหินก้อนนั้นให้ดูนะครับ โอเค โอ้ยลื่น ก็ด้านล่างนี้ไม่มีอะไรน่าสนใจแล้วนะครับเดี๋ยวผมจะพาเดินขึ้นไปดูข้างบน เด็กน่ารักมาก <laughs> เด็กน่ารักมากครับทุกคน เด็กเขาท้าวิ่งแข่งนะครับเมื่อกี้ ก็เลยเล่นเล่นซะหน่อย โอเคเดี๋ยวผมจะพาขึ้นไปดู ข้างบนอุทยาน น้ำตกแม่กลางที่ทำการหน่วยพิทักษ์และก็ลานจอดรถอ่าลานจอดรถเป็นลานที่เราจอดไว้เมื่อกี้ นะครับ ดีครับ มีชำระค่าบริการเหรอครับ เอาเข้าได้เลยเอาโอเคครับผมครับ สำหรับคนไทยสามารถเข้าได้เลยนะครับ ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆ ไม่รู้ว่าของต่างชาติก็ด้วยไหม ก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี อันนี้จะเป็นห้องอาบน้ำของเรานะครับทุกคน จุดนี้สามารถลงไปดูหรือว่าลงไปถ่ายรูปได้ แต่ว่าไม่สามารถเล่นน้ำได้นะครับ ผมว่าการท่องเที่ยวอ่ะ เราควรที่จะปฏิบัติตามกฎที่ ไม่ว่าจะเป็นป้ายหรือว่ากฎอะไรก็ตามที่เขาระบุไว้อย่างเคร่งครัดนะครับ เพราะว่าถ้าเกิดปัญหาขึ้นมานอกจาก เราเองที่จะ อาจจะเกิดอุบัติเหตุได้ ตรงนี้เราจะรู้สึกได้ถึงลมที่ตีหน้าเราเข้ามา แล้วก็จะมีละอองน้ำกระเด็นใส่ Good to see you. Okay, thank you.
Okay, thanks.
Where we go after this? Where we go next?
Uh, we uh, we are in the national park the whole day. We go to the to the next waterfall.
How day? Uh, next waterfall.
And yeah,
Uh, must be Meya. I think it must be Meya. The big one, big one.
yeah. We, we started with the first, so I, I don't know.
Ah.
Are we now in the national park or is is the next waterfall in the national park? I don't know. So
Next, next one, I think next one.
the next
Because uh, do you have to pay for this for
no, we, we
Yeah, yeah.
don't have
Maybe because we are not in the national park yet.
it's not national park.
Okay, good to see you. <laughs> ก็มาเจอนักท่องเที่ยวมาจากเยอรมันนะครับ พูดถึงห้าถึงสิบนาทีได้เกี่ยวกับเยอรมัน เพราะว่า อ่าเจ้านายเก่าผม ชอบไปเยอรมัน ก็จะไม่บอกนะว่าใคร
Ja, ich war wegen näher, na, die kommt da alle neu und kommen da wieder raus.
Ja. So. <laughs>
ตรงนี้จะเป็นศาลาข้างๆน้ำตกนะครับ อยู่ข้างบนนี้จะสามารถเห็นน้ำตกได้ชัดเจน แต่ว่าตรงทางขึ้นมา ผมเห็นว่ามันมีบันไดสามารถขึ้นต่อได้อยู่ ทางจะค่อนข้างลำบากนิดนึง แต่ว่าไม่ได้มีป้ายติดไว้ว่าห้ามขึ้น ผมก็เลยจะลองขึ้นไปดู อ่า ค่อนข้างที่จะลื่นนิดนึงนะครับ ผมไม่แน่ใจว่ามันจะขึ้นไปได้ถึงไหน เพราะว่าตามรูปที่เราถ่ายที่เราดูกันก็คือ เป็นจุดเมื่อกี้แหละจะเป็นแลนด์มาร์คของน้ำตกแม่กลาง ไม่ได้มีป้ายห้าม แสดงว่าขึ้นได้ แต่ก็ไม่ค่อยมีใครขึ้นนะครับ จริงผมว่าเราน่าจะสไลด์ลงตรงนี้ได้นะครับ เป็นเหมือนสไลเดอร์ <laughs> ส่วนน้ำ อ๋อเนี่ยครับทุกคน จริงๆผมก็อยากชวนคนที่อยู่ออสเตรเลียมาด้วยนะ แต่ทุกครั้งที่ พาไปเที่ยวหรือว่าเดินอะไรแบบเนี้ย เขาก็ชอบบ่นแหละ ไม่ชอบบ่นนะ แต่สุดท้ายก็ไป พอวันนี้มาคนเดียวก็ เหงาเลย ทุกครั้งที่เที่ยวด้วยกัน เขาจะชอบบ่น เพราะว่าแต่ละที่ที่ผมพาไปก็คือ มันจะเหนื่อยแล้วก็ลำบาก จริงๆไม่ได้ลำบากหรอก แต่ว่าค่อนข้างที่จะต้องใช้แรงนิดนึง วันนี้เขาไม่มาด้วยก็ เหงาอยู่ โอ้ วิวข้างบนสวยมากนะครับ ตรงนี้ก็แอบคล้ายผาช่ออยู่นิดนึงนะ แต่มันก็มีนิดเดียว มีทางแยกแล้วครับ แสดงว่าข้างบนยังมี เราจะแวะทุกที่ ดูจากมุมนี้ก็สูงอยู่นะครับ ความสูงก็ไม่ต้องพูดถึงนะตกลงไปก็เป็นวิวที่เราถ่ายขึ้นมาจากด้านล่างเมื่อกี้ ผมว่าไม่น่ารอดอะ ถ้ารอดก็ปาฏิหาริย์ โอเค เดี๋ยวจะไปดูข้างบนต่อ ตั้งใจที่จะเที่ยวชิวๆไงมันเหนื่อยอีกแล้วครับเนี่ย โอ๊ย เหนื่อยทุกคลิป ไม่เหนื่อยก็ไม่ใช่ผมอะ แฟนผมเคยพูดไว้ว่า เธอจะเที่ยวแบบคนปกติไม่ได้เลยใช่ไหม ผมก็ แต่ในความคิดผมอะผมว่าการที่เราได้มาเที่ยวไปไหนสักที่หนึ่งแล้วอะ เราควรที่จะเที่ยวให้ครบดูให้ครบทุกซอกทุกมุม บางทีมันอาจจะเป็นมุมที่สวยที่แบบ ไม่มีใครเห็นมาก่อน และในหลายๆครั้งที่แบบเราเหนื่อยแล้วเราไปให้ถึง สิ่งที่รออยู่มันคุ้มค่าเสมอนะผมว่า แต่มันก็ไม่เสมอไปบางทีก็เหนื่อยฟรีก็มี แต่ผมว่าที่นี่ ไม่เหนื่อยฟรีครับ ตรงนี้จะเป็นวิวจากข้างบนของน้ำตกที่เราถ่ายกัน จริงๆผมว่าก็สวยอยู่นะ โอเค ข้างบนก็ไม่มีอะไรแล้วนะครับผมเดินขึ้นมาจนสุด ที่สามารถนักท่องเที่ยวสามารถเดินไปได้แล้ว เดี๋ยวจะดูทางลงที่ผมฝ่าขึ้นมาเมื่อกี้นะครับ ก็จบแล้วนะครับสำหรับการเดินทางสำรวจน้ำตกแม่กลาง จริงๆผมสั่งอาหารกับป้าไว้ข้างล่างเมื่อกี้ จริงผมนัดป้าไว้ประมาณ สิบเอ็ดโมงครึ่งนะครับตอนนี้จะเที่ยงครึ่งละ มันมีอะไรให้ถ่ายเยอะกว่าที่คิดไว้ก็เลย ใช้เวลามาพอสมควรเดี๋ยวจะต้องรีบเดินกลับไปหาป้า เพื่อที่จะกินข้าวกินปลา เดี๋ยวเจอกันข้างล่างครับ หลังจากที่เที่ยวเสร็จแล้วนะครับ หิวใช้พลังงานไปเยอะ วันนี้ก็เลยจะขอปิดคลิปด้วยการ พักรับประทานอาหารข้างแม่น้ำ ตอนแรกผมคิดว่าจะเล่นน้ำก่อนอาบน้ำครับแต่ว่าอากาศค่อนข้างเย็นผมก็เลยว่า เอาไว้ก่อนเดี๋ยวมารอบหน้าแล้วค่อยเล่นน้ำดีกว่าเป็นบ่ายโมงที่แบบเราจะสังเกตว่าไม่มีแดดเลย ดังนั้นวันนี้ผมจึงขอปิดคลิปไปแต่เพียงเท่านี้สวัสดีครับ